ของ Topo Athletic มานะครับ ตัวนี้ นี่ในถุงนี้ก็จะมี Invitation Card นะครับ ก็คือวันนี้จะเป็นงาน Topo Adventure Trail at Naka Cave บึงกาฬนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬเป็น ถ้ำนาคา วันนี้เรามาเที่ยวกัน รับแล้วครับ บังเอิญเจอกันน่ะ
ใครครับคุณผมรู้จักคุณด้วยป่ะเนี่ยฮะ
เฮ้ยบังเอิญอ่ะ
นี่ครับอ้าวไม่ได้กดชั้นเดี๋ยว
เที่ยวให้สนุกนะคะ
ถ่ายรูปรวมกันตรงนี้สักหนึ่งรูปนะคะ
เอาเลยไหม กระเป๋าเท้า
ใช้นาฬิกาจับไปทุกจุด
โอ้โหดีนะเนี่ยที่เตือนมา
อ๋อ ยังไม่ได้กดเลยวะ ใช้โหมดอะไรครับ ไฮ โอเค ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ
จุดสวัสดีธรรมชาติจุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่งนะครับ ไหนฮะ
จะเป็นจุดบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนขึ้นนะคะ เพราะว่าภูลังกาภูเราเป็นภูที่ศักดิ์สิทธิ์ มีไม่ใช่มีแค่พวกเราก็มีอีกภพหนึ่งที่ท่านมองเห็นเราอยู่นะคะ ว่าเรามาทำอะไรเราต้องขอขมาก่อนขึ้นนะคะ
โอเคครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ A B C D E F G H I J
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคุณเอก
สบายครับสบาย อยากให้สูงกว่านี้ด้วยซ้ำครับ
อันนี้ไปอีกไกลไหมครับพี่
เขาบอกว่า2 กิโลนี่3 กิโลนะ
เหรอ
3 กิโลกว่า
เหรอ
เดินวนไปวนมาวันนั้น10.7 กิโล
เดินเดินวนไปวนมา
ใช่ใช่ตามจุดที่เขาพาไปครับ
ครับ อันนี้ก็คือเราขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ครับถ้าถึงตรงนี้ไปถึงลำตัวเลยก็ประมาณ3 กิโล
ลำตัวคือ
ลำตัวส่วนของลำตัวของนาคา
อ๋อ
ก็จะมีส่วนของลำตัวส่วนของหัว
ของเราข้างล่างคือหางเหรอ
ข้างล่างยังไม่
ไม่นับไม่นับยังไม่นับ
มีอะไรเลยครับ
อ๋อยังไม่นับ
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ครับ
อ๋อคือเราจะตามหาตรงส่วนต่างๆของ
มันจะมีเศียรหนึ่งเศียรสอง ประมาณนี้
เศียรหนึ่งเศียรสองเศียรสาม
ใช่
แล้วก็จะเป็นลำตัว
ก็
เป็นหาง
เมืองลับแล
เป็นเมืองลับแล
ครับไกด์เขาจะรู้เมืองเป็นเมืองกับเมืองบางบทนะครับ เป็นหินที่มันแบบเชื่อว่าเป็นปากทางเข้าของเมืองลับแล
ครับ
แต่ภาษาอีสานเรียกว่าเมืองบางบท
เมืองบางบท
ครับบางบท
บางบท
ครับ
เมืองบางบท
ภาษากลางเรียกเมืองลับแล
เมืองลับแล
โอ้พัดลมที่ก็มาด้วย เพิ่งได้ใช้นาฬิกาโหมด hiking ครั้งแรก เมลี่เกณฑ์61 นะคะ ตอนนี้
เหลือแค่3กับ1ค่ะ เสียนที่1จะอยู่ถ้ำปูวังค่ะ เสียนไฮไลท์เสียนใหญ่ แต่ว่าที่เราเดินไปเลยจุดไอไปก็จะเป็นเสียนที่3ถ้าช่วงนี้ยังไม่มีแสงแดดก็จะสวย ถ้าแสงแดดลงก็จะถ่ายแบบมีแดดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือจะเจอเสียงที่3ก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ในถ้ำก็จะเป็นลำตัว หัวใจ
แคบลงไป
ใช่ค่ะ
แล้วมีหางไหมครับ
อ๋อ เป็นเหมือนตัวท่านขดอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ เป็นตัวขด อ๋อ มันได้มีส่วนหาง
แล้วก็มีหัวใจ
มีหัวใจนะครับ เป็นไงครู
ตามมาทันแล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณชาย
สบายอยู่ครับ
ยังสบายนะ
เพลินไปหน่อยก็เลย ทิ้งข้างหน้าทิ้งข้างหลังไว้ไกลเลยครับ
เก็บอาการกันอยู่นะครับ จริงก็หอบเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เขาขึ้นมานะนี่เริ่มคล้ายๆแล้วครับ ดูยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่
คนใส่แบรนด์นี้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับวันนี้
ใส่แล้วไม่มีเหน็ดเหนื่อย
ไม่มีเหนื่อยครับ
มีแต่หอบ
ไม่ธรรมดา นี่
ผมให้คุณเอกไปก่อนนาทีหนึ่งเลย
ผมต่อให้คุณ10ขั้นเลย
มันไปไม่ได้ไง อากาศข้างบนเป็นไงบ้างครับ มาได้50 นาทีครับ ยังไม่ถึงโลเลยนะฮะผมมาจากอำนาจเจริญครับนี่เชียงใหม่ครับ จุดเจ โอ้
อย่าหนี
แอบวิ่งแอบวิ่งเขาไม่วิ่งแอบวิ่ง
ระวังลากไม้ด้วย
แอบวิ่งเดี๋ยวเขาไม่วิ่งด้วย ช่วงนี้จะเป็น rolling แล้วนะครับเป็น rolling ขึ้นขึ้นลงลงนะเรามาได้ประมาณ1 กิโลเมตรแล้วนะครับตอนนี้ ทุกคนก็ยังสภาพดีอยู่นะครับตอนนี้ผู้นำจะเป็น overall หญิงนะครับ จะเป็นไกด์นะครับ overall หญิง
ไม่ใช่เดียว
เป็นพี่ไกด์นะครับข้างหน้าแต่ขากลับคือเราต้องเดินขึ้นมาทางนี้อีกนะตอนนี้มากัน14คนนะครับ เหลืออยู่6-7 คนนะฮะไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะตอนนี้ ไกลถึงแล้ว
อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ
ไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยปิดท้ายนะครับไปเลยไปเลยไปเลย
กำลังจะลงถ้ำแล้วนะครับถึงคิวเราแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคิวผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะ สนุกดี ทุกคนได้มาเดินป่านะครับ ก็ adventure แบบขึ้นเขาลงเขานิดๆหน่อยๆฝึกกล้ามขาดีนะ มีตึงเอ็นหลังเข่าเหมือนกันนิดหน่อย โอ้ นี่ก็คือจุดรอคิวแล้วนะครับ ข้อห้ามก็คือ ห้าม ดื่มน้ำห้ามรับประทานอาหาร ห้ามสัมผัส หินนะครับ แล้วก็ห้ามหยิบอะไรขึ้นมาด้วย
ห้ามจับด้วยเนาะ
ห้ามโรยผงอะไรต่างๆ ห้ามจุดธูปเทียนครับทุกอย่างเลยนะฮะแต่ว่าถ่ายภาพถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้หมดทุกอย่าง
ใครอยากถ่ายรูปไหมคะเนี่ย ชอบมากเลยนะคะไม่แล้วปีนง่ายด้วยนะ เพราะว่ามีที่ให้เอามือ
เราจะแบบว่าเรียนถ่ายตรงนี้แล้วก็ ถ่ายตรงนี้นะคะสลับกันนะคะ นักท่องเที่ยวคนไหนที่มาเป็นกลุ่มเราจะขอพรพระหน้าปกตรงนี้เลยนะคะจะไม่ขอทีละคนค่ะวันนี้คนเยอะมากค่ะขอบคุณมากค่ะ จุดขอพรพระนาคปกนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ให้ความร่วมมือนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้ว ก็จะออกมาไม่ได้ แต่ว่า มีประวัติเล่ามาว่ามีเณรอยู่ที่วัดวัดหนึ่งครับ แล้วก็หลุดเข้าไปในเมืองลับแลนี้ แล้วก็เขา พระที่วัดก็นั่งสมาธิแล้วก็เห็นว่าเด็กเณรคนนี้เข้าไปที่หลุดเข้าไปที่มิติถ้ำลับแลเมืองลับแลนี้ แล้วก็ ท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เชื่อให้ ลองมาตะโกนเรียกดูตะโกนเรียกชื่อ ก็มีชาวบ้านมาตะโกนเรียกชื่อ ก็ได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาว่าสบายดีอยู่ที่นี่สบายดีก็ไม่ออกไปแล้วแต่งงานอยู่ที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ โอ้คุณเอก พก sneaker มา
ต้องเข้าแล้ว
มาฝาก
ต้องเข้าช่องเอาแล้ว
ก็ แหมไม่ได้บอกคุณเอกครับ
ขอบคุณครับ
อะไรคะ
ข้าวเหนียว
เอาเลยไหม กระเป๋าเท้า
สะดือภูลังกา เป็นจุดที่เป็น ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับปกติก็คือจะมีน้ำ ขังอยู่ตรงนี้มีบ่อน้ำนะแต่ตอนช่วงนี้น้ำลด ตามถ่ายเบื้องหลังนะครับของผู้ชายคนนี้
งั้นต้องถ่ายตรงนี้
ทีมงานเครียดกันมากเลยครับตอนนี้
เกือบได้แล้ว
เกือบได้แล้วยังไม่ได้อีกเหรอยังไม่ได้อีกเหรอ
แต่ว่าอันนี้มันไม่เห็นรองเท้า
โอเค โอ้งานละเอียดมาก
ตรงนั้น
ใกล้ๆกัน
งานเนี้ยบมากเลยนะครับ ฝั่งเราไม่มีเจดีย์อะไรเลยเนาะเป็นป่าเป็นอะไร ถึง จุดชมวิวครับ บันไดสวรรค์นะครับมาที่เจดีย์หลวงปู่วัง140 ขั้น เย่ จุดนี้ก็เกือบจะสูงที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันโน้นสูงกว่า
พระศิวลีนะคะเขาแบบค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ
พระศิวลีอ๋อ อากาศดีมากๆเลยครับวันนี้ไม่ร้อนนะฮะอากาศดี ก็เป็นการ บุกป่าฝ่าดง
สูดโอโซน สูดโอโซน
ครับ บุกป่าข้ามเขามานะครับจนถึงจุดนี้ ก็3 กิโลพอดี ประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับ ก็ เพลินๆเลย พลังดีเลยฮะ เหมือนได้มาฝึก เวท <laughs> เวทขานะครับ กลับไปน่าจะเมื่อยพอสมควร อะไรเขาน่ะ ง่วง ง่วงจริงเขา
สวัสดีค่ะ นี่คือพี่หมาภูเขาค่ะ พี่หมาภูเขา
จุดชมวิว <laughs> ชิลมาก มานอนอยู่ตรงนี้ตอนนี้ทุกวันนี้คนที่ดูแลก็คือเป็นเจ้าหน้าที่
เขาขึ้นมานอน
เจ้าหน้าที่อุทยานค่ะ
อุทยาน กำลังตามมา
นักท่องเที่ยวค่ะ ห้ามสัมผัส
เมธังสะมหาลาโภลาโภปิโยนาคะ
เดี๋ยวเขาไปบรรจบที่เราขึ้นมาพี่หมอ
โอ้สนุกมากๆครับ
เราเดินตาม
ตอนนี้เรากำลัง กลับกันแล้วนะครับ ผ่านอุโมงค์ต้นไม้ เพลินๆก็ดีอย่างหนึ่งนะเวลาเรามาเที่ยวแบบนี้ที่ ถ้ำนาคานะครับแล้วก็ภูลังกาตรงนี้ตอนกลางวันขนาดนี้จะเที่ยงนะ ยังไม่มีแดดเลยนะครับร่มมากก็เย็นช่วงนี้ฤดูหนาวด้วย ก็มากันได้ นะแต่เดินไกลเหมือนกันไปกลับนี้ตอนราวสัก 6-7 กิโลเมตรนะครับรวมๆทั้งหมด ที่เดินนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการเดินขึ้นขึ้นลงลง elevation gain จะอยู่แถวๆ 300-400 นี่แหละนะครับสำหรับระยะ 7 โล แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ 490 490 ไปหา 500 นะครับ 500 เมตร ก็ค่อนข้างสูงนะ อากาศก็เริ่มเบาบางนิดๆนะครับ ในช่วงนี้ มาเที่ยวกัน ไหว้ นะครับสักการะ
เฮ้ยโดนแซงแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ย ผู้นำนะครับ เอกอัลต้าครับนำอยู่ แต่เราก็พยายามแซงไปเรื่อยๆนะครับ
อีกไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะ
อ๋อแต่ข้างบนอีกไกลนะ
โอ้ย แซงได้แล้วครับ ติดเลยครับตอนนี้ บังไม่แซงอยู่นะครับ
ระวัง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 ด้วยระวังด้วย
ระวังด้วยนะคะ
ครับ
เติมพลังด้วยกาแฟใช่ไหม
แซงไม่ได้แล้วไม่แซงนะครับผม สังเกตว่าตอนลงเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยลงมาได้โลกว่าๆเลยนะแต่ตอนขึ้นโลนึงนานมากๆเลยนะอันนี้ก็ ใช้เวลาแค่ ประมาณ40นาทีนะครับลงมาจะถึงละ แต่ที่เราเดินแบบ
ใช่ใช่
กันขึ้นไปนานมากเลยหลายชั่วโมงนะครับ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วเป็นหัวเต่าแล้วเนี่ย แล้วก็หลังเต่านี่กินเต่าก็อยู่ตรงนี้ โอ้อันนี้เหมือนเต่ามันเต่า
มันเต่าอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราไม่เจอวะ
จบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือถึง
ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง
ตีนเขาแล้วนะครับ ที่งานที่เรามากันวันนี้นะครับ เป็น adventure นะครับของโคโบนะมาเที่ยว ถ้ำนาคากัน ยอดแล้ว ตอนนี้เราก็เตรียม ตะกร้าตัวนี้ก็จะมีนพเก้านะครับ ที่จะไปที่เกาะ
ไปต่อ
ดีทุกอันเหรอ
อืม สวย
โอ้ โอ้
เขาขับเหนื่อยมากอ่ะ
โอ้ โอ้
ดีแล้วที่ให้รถเขามา เพราะว่า เขาชำนาญทาง
ตอนนี้ก็
ความแคนยอน
กำลังเดินไปที่จุดชมวิวหินสามวาฬนะครับ ทีมงาน โปโป ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่นี่แล้วนะครับบึงกาฬ เนี่ยคุณเนี่ย
เมื่อกี้ก็แบบผ่านทางแบบวิบากนิดหน่อย รู้สึกได้อารมณ์ adventure มากเลยค่ะเช้านี้ <laughs> ขับรถทะลุป่าไผ่เข้ามา
ง่วงๆอยู่เมื่อกี้ตื่นเลย
แล้วก็เป็นหินใหญ่ๆอยู่ข้างทางเนาะ
สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับ หินสามวาฬใหญ่มากๆเลยนะ คือ เป็นอะไรที่ อลังการมากนะครับเมื่อกี้ก็บินโดรนดูพื้นที่ บริเวณจุดชมวิวนะครับเป็นปลาวาฬนะฮะเป็นหินที่รูปเป็นรูปปลาวาฬสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมองเห็นทิวเขาที่เป็น ฝั่งลาวนะไกลๆโอ้โห ทางขึ้นมาก็ adventure สุดๆเลย มันมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปที่ภูทอกแล้วก็น่าจะได้ แยกย้ายกัน เราจะได้กินกี่ชั้นนะครับลองดู ภูทอกนะครับแล้วก็ทางทีมของโทโปส่วนหนึ่งก็จะกลับก่อน
bye bye นะครับแฟนเพจ Run with Xa นะครับผมไว้มีโอกาส
ครับ
จะ
เดี๋ยวเรา
ไปเจอกันพูดคุยกัน
ครับเดี๋ยวเราคุยกันออนไลน์อาจจะมีไลฟ์มีอะไรคุยกัน
ได้เลย
เนาะได้
ดีใจมากที่ได้เจอคุณสาตัวเป็น
<laughs>
ขอขอบคุณพี่ปอนด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่ปอนด้วยครับขอบคุณครับ
ผมแล้วก็คราวหน้า
กิจกรรมดีๆอย่างนี้
นะครับ
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะกับช่อง Run with Xa นี่น่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกัน
เราคุยกันแล้วนะเมื่อกี้นะครับกับ Runner Card นะครับเจอกันครับ
ครับผม
นี่
เสียเหงื่อเยอะนี่เราต้อง
อ๋อนี่
เฮ้ยไหนไหนไหน
มาด้วยนี่
โอ้
ถ้าเราทำแค่กิจกรรมออกกำลังกายนะครับเสียเหงื่อเยอะต้องนี่ Pocari Sweat นี่
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สนุกมาก ค่ะ
อัลต้าพลังผักนะครับผมเอกอัลต้านะครับเราจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาทัวร์จุดที่เสียวที่สุดนะครับของที่นี่นะครับผมเป็นชั้นที่อยู่สูงๆนะครับที่น้อยคนนักนะครับที่จะมีความกล้ามาเยือนณจุดนี้นะครับบอกได้เลยว่า <laughs> ผมนี่ความกล้าเต็ม 100% นะครับ ไอ้ 3-4 ชั้นที่ผ่านมานี่ไม่ได้ทำให้ความศรัทธาของผมนี่สั่นคลอนเลยนะครับ ผมขึ้นมาบนชั้นสูงสุดเนี่ยต้องใช้พลังของความศรัทธาเท่านั้นนะครับ
ครับ
และนี่ครับเราจะพาเพื่อนๆไปริมเนี่ยเขาเรียกว่าริมอะไรริมหน้าริมภูเหรอนี่หน้าผาหน้าผานะครับผม จะเห็นว่ามีวิวมากเลย ที่สวยงามมากเอ๊ะตรงนั้นที่เราไป คือ
อันนั้นเป็นภูเขาฝั่งลาวคุณเอก
อ๋อเหรอครับ
ใช่
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะเนี่ย กุฏิวิวลังกา
เอ้าเจอ เป็นไงคุณ เป็นยังไงคุณ สัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
เป็นยังไงเนี่ยมายืนอะไรตรงนี้
ถ่ายวิว ถ่ายวิวนานไปหน่อย
ไม่
ทำไมรีบกลับเหรอครับตรงนั้นมีอะไร
ไม่ขึ้นแล้ว เป็นห่วงก็เลยเดินตามกลับมาหาเนี่ย นึกว่าไปไหนนะครับเนี่ยหาไม่เจอเดินตาม มาหานะครับ มีคนมาจะไปต่อเหรอ
ไปต่อให้มันสุดสิคุณจะกลับแล้วเหรอโถ่เอ้ย
แต่เราก็เป็นห่วงเดินมาตาม
เมื่อกี้มีโทรศัพท์มา
อ๋อ
เหนื่อยกลัวชันกลัวอะไรใช่ไหม ถ้าเรากลัวเราก็ไม่กล้าที่จะ เหมือนกับว่าที่จะใส่แบบก๊อกสุดท้ายไง เรากลัวเหนื่อยไง
ลองขึ้นไปดูดิ สุดยอดจริงๆนะ โอ้ถ้าไม่มานี่พลาดเลยอะที่ภูทอก พลาดซะยิ่งกว่าหินสามวาฬอีกอะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาจนถึงชั้นที่7ของภูทอกนะครับ ไต่กันอยู่ที่ขอบหน้าผาเลยนะครับตอนนี้ คือ ทางนี้ เริ่มเล็กลงเรื่อยๆจนถึงก็ต้องมุด ลอดไม้กันอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ยังไปต่อไปได้เรื่อยๆ โอ้โห เอกหายไปแล้วนะครับ เหลือแต่คุณเนะ คิดว่าเป็นการ ไฮกิ้งแล้วก็เป็นการฝึกเดินป่าที่ ดีมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่เป็นจุดชมวิว โอ้ถึงแล้วจุดชมวิวครับ โอ้โหนี่ไงฮะจุดที่เราจะมากัน โอ้ นู่นเลยครับเราขึ้นมาจากข้างล่าง สูงมากๆเลยตรงนี้ มีธงไทยปักอยู่ น่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดชมวิวนะครับสำหรับทริปนี้จุดที่สูงที่สุดที่ขึ้นมา ในวันนี้ที่ภูทอกนะครับ ก็ สวยงามจริงๆคุ้มค่า
ที่นี่คือว้าวจริงๆทุกคน คือสุดยอดมาก เราเดินไต่ตรงทางดินเล็กๆมานานมาก ริมขอบหน้าผาที่เป็นหินรูปเห็ดยักษ์ แล้วก็มาเจอสิ่งนี้
โหมีทางขึ้นไปอีกว่ะ ตรงนี้ก็คือจุดที่ สูงมากๆที่สุด จุดหนึ่งนะครับ ขึ้นมาจากตรงจุดชมวิวนั้นอีกนะ แต่ว่าเป็นทางที่ ค่อนข้างที่จะอันตรายแหละ นะ
ลงตรงนี้แน่เลย
ใช่ครับต้องลงตรงนี้แหละ ไหวปะ
เลยอะ
เดี๋ยวเราได้ทดสอบรองเท้ากันอีกแล้วนะครับ
ถ้าไม่มี Topo Mountain Racer คือไม่ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าคู่นี้ดีมาก ลุยแบบมั่นคงมาก
โอเค
โห
ตอนนี้ยากนะเป็นงานยากแล้วนะครับตอนนี้ มันจะค่อยๆลงไปแล้ว ทีนี้ระวังนะดูแลตัวเองนะครับ
พี่เอกบอกให้ตะแคงข้าง
โอ้ มีถ้ำเล็กๆ
ไม่ต้องห่วงนะ
ใช้ GPS อยู่นะครับ ก็จะไปตามเข็มทิศเพื่อที่จะกลับไปที่เดิม การเดินป่าเนี่ย มีเข็มทิศนะครับมีนาฬิกาที่สามารถที่จะบอก ทิศทางในการเดินได้กลับไปมาได้คือถ้าไม่มีเราจะหลงทางได้นะครับวนไปวนมาอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ตัวนี้คือกด GPS ตรงจุดที่เราขึ้นมาชั้น 7 เอาไว้แล้วนะครับก็คือแค่เดินตามลูกศรเดิมกลับไปนะผมก็จะกลับบ้านนะครับ <laughs> ทริปนี้สนุกมากๆเลย นะก็ต้องขอบคุณทาง Topo Athletic Thailand นะครับ ขอปิดคลิปกันที่นี่เลยนะครับไว้เจอกันทริปหน้าๆครับผมจะบ๊ายบายครับวันนี้